แต่พี่ดินตกน้ำพี่ดิน
โอ้ฮาดินตกน้
ดีๆหน่อยดีๆหน่อยเริ่มต้นไม่สวยเลยตบหัวเตงคนละทีนี่เตือนสติตัวเองนี่
ตบไปฟังก้มดีแล้วไอเฟียสไอเฟียส มาตบไปฟังหน่อยเลย
มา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 
มึงอะจุดบอดแกไอ้สัตว์ตาย ตายตายคุณมา
แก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 
โง่ไอ้เหี้ย
มามาพี่เดียวพี่เดียวต่อต่อต่อ
โง่ไอ้ควย
หมดแล้ว
เสือกเสือกไม่เสือกเนาะไม่เสือก
ควายไอ้ขี้กาก
เท้าดีออนขาวเท้าดีออนขาวขึ้นมาทีนึง
ไอ้เหี้ยอีกเยอะไอ้ควย ไอ้เหี้ยนี่เล่นไม้ถีบ มีแต่คนโง่ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เพื่อน
ควย
ก็บอกเลยว่า
อีกเยอะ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 เยอะเยอะเยอะจำกูไว้อีกเยอะอีกเยอะไอ้น้องชั่วโมงบินคนมันสูงไอ้ควย
แม่หมอยสัตว์เป็นแม่กูแหวตายตายควาย
กูปากไอ้สัตว์ ปากไอ้เหี้ยหุบปาก
มั่นใจเหมือนตอนที่มึงอยากตีกูหน่อยได้ป่ะไอ้ควายไอ้เหี้ยจะหนีหัวสู้หัวสุหนาส้นตีนหมาเลยวะไอ้เหี้ย
โง่ไอ้เหี้ยควาย
ไอ้เหี้ยแกงทุเรศไอ้ควายไอ้เหี้ย
ปล่อยมันนะ
โง่อีกแล้ว
บล็อกโซนออกแล้วนะมึงเบิกรถได้เลยนะ
อีกเยอะไอ้เหี้ยควาย
รับกูไปรับบอลอยู่ไหน
โง่ไอ้เหี้ย
ในวงถือมีดหน่อยอเล็กซานเดอร์
ปาก
แค่นั้นแหละ
ขอเวลาปลดปล่อยได้ป้าขอเวลาปลดปล่อยได้ป้าขอเวลาปลดปล่อยได้ป้า
ไอ้สัตว์มึงเจออีสลิก
ฟังกูนะน้องมึงแพ้กูอีกแล้วอ่ะ มาแก้ตอนไหนก็ได้นะไอ้น้องไอ้ควย
มึงพูดอ่ะเขาจะได้มูฟออก
หมอรถหมอตรงของพี่แจ๊คอะอาทิน่ามันจอดอยู่รางรถไฟนะ
มันมันจอดตรงรางรถไฟไม่รู้มันทำอะไรเพื่อนหนีตำรวจเข้า
เฮ้ยผมได้รถตลอมาคุณรอด โรงพยาบาลแฟมอุโมงค์วนวนกลับ
โดนฮอนะ
เฮ้ยมันมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ไปเลยไปเลย
มันงงมันมันงงมันงง
มันงงมันงง
มันเจอมันบ้าอีกนะ
ผมยื้อเข่าไอ้ผมยื้อฮอให้นะมึงบนอย่ามานะมึงบน
ไปหาที่จุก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 ไป
ซัดเต็มข้อ
มันจอดหน้าแลนด์มาร์คเต็มเลยมันงงอยู่ไปเลย
โดนญาติมันนะ
ได้ซ้ำแล้วได้ซ้ำแล้วได้ซ้ำแล้ว
ผมอยู่แลนด์ม่วงเนี่ย
ไปไวจังอะ
ล้ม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 
เขาหันมารับกูหน่อยเร็ว
ไปแล้วไปอยู่สามท่อ
มาแล้วก็ทิ้งผมไปพี่อย่างก่อน
กูช่วยเดียบเสีย เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวช่วยให้
พี่อยู่เบลไหนอ่ะ
เบลทะเลทรายพี่วัด
มองไม่เข้าเบลมองไม่เข้าเบลเร็วเร็วเร็ว
ยายายา
ขึ้นไอ้ฮานขึ้นไอ้ฮานไอ้ฮานขึ้นข้างซ้าย
แรมแรมอยู่นอก
อยู่ข้างเลยเบล ล็อกคอไปหมด
กูกูอยู่กับใครไม่รู้เนี่ย
สะพานไฮเปอร์นะ
ต้องรอขโมยรถเฟียได้พี่ส่งให้ใช่ปะ
เนี่ยลื้อกับโรนินหมดเลยเนี่ย ลื้อกับโรนินหมดเลย